การเลือกทานอาหารที่ช่วยบำรุงไต ชะลอไตเสื่อม โรคไตทุกระยะสามารถเลือกทานได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในคลิปนี้นะคะ ฟ้าก็จะมาพูดในเรื่องของการเลือกทานอาหารที่ช่วยบำรุงไต ชะลอไตเสื่อม เพื่อลดภาระการทำงานของไต เพราะว่าถ้าเราดูแลไตของเรานะคะ ตั้งแต่เนิ่นๆ เราก็จะลดความเสี่ยงในการฟอกไตได้เยอะเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ห้า อาหารที่จะแนะนำต่อไปนี้โรคไตทุกระยะสามารถเลือกทานได้ค่ะ หนึ่ง ก็คือไข่ขาว ไข่ขาวเป็นโปรตีนที่ดี ย่อยง่ายได้ของเสียน้อย และไขมันต่ำด้วย ช่วยลดภาระการทำงานของไตได้เยอะเลยค่ะ สำหรับการทานโปรตีนนะคะ ในไตระยะต้นๆ ยังสามารถทานโปรตีนได้ในปริมาณที่เหมาะสมเท่ากับคนปกติเลย แต่สำหรับไตระยะ สาม สี่ ห้า นะคะ แนะนำว่าให้จำกัดการทานโปรตีน โดยคำนวณจากน้ำหนักตัวที่เหมาะสมคูณด้วย ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดแปด กรัม ก็จะได้โปรตีนที่เป็นกรัมปริมาณที่เราทานได้ในแต่ละวันออกมาค่ะ สำหรับไข่ขาว หนึ่ง ฟองขนาดกลางจะให้โปรตีน สามจุดห้า กรัมค่ะ สอง เนื้อปลา ไม่ว่าจะเป็นปลาน้ำจืด อย่างปลานิล ปลาทับทิม ปลากระพงขาว หรือแม้กระทั่งปลาทะเลน้ำลึกนะคะ อย่างปลาทูสด ปลาแมคเคอเรล โรคไตก็สามารถเลือกทานได้ เป็นโปรตีนที่ดีย่อยง่ายเหมือนกันค่ะ แถมไขมันต่ำด้วย การที่เราทานปลาทะเลน้ำลึกอย่างปลาทูสด หรือปลาแมคเคอเรลบ้างนะคะ ก็จะมีไขมันดีที่ช่วยลดไขมันเลวในหลอดเลือดของเราด้วย เนื้อปลา หนึ่ง ช้อนกินข้าวนะคะ จะให้โปรตีน สามจุดห้า กรัม เท่ากับไข่ขาวเลยค่ะ สาม แอปเปิลเขียว แอปเปิลเขียวเป็นผลไม้ที่น้ำตาลน้อยนะคะ มีกากใยไฟเบอร์สูง ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายของเราด้วย แถมยังจัดเป็นกลุ่มผลไม้ที่มีโพแทสเซียมต่ำ โรคไตทุกระยะสามารถเลือกทานได้ค่ะ สี่ ผักกาดขาว ผักกาดขาวก็มีกากใยสูง ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายและป้องกันภาวะท้องผูกได้ดี เป็นผักที่โพแทสเซียมต่ำ ปลอดภัยกับโรคไตทุกระยะค่ะ ห้า วุ้นเส้น ไตระยะท้ายๆนะคะ ต้องมีการจำกัดปริมาณการทานโปรตีน หากใครที่ทานไม่อิ่ม หรือต้องการเพิ่มน้ำหนัก วุ้นเส้นก็จะเป็นแป้งปลอดโปรตีนที่สามารถทานเพิ่มให้อิ่มได้ หรือสามารถเพิ่มน้ำหนักได้ ปลอดภัยกับโรคไตที่จะต้องมีการจำกัดโปรตีน เพื่อลดภาระการทำงานของไตนะคะ สำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ทุกท่านสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ได้ในช่อง ยี่สิบสี่ เจล ที วี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ